โจรกระจอกที่ตั้งใจจะมาขโมยรถแต่ดันโชคร้ายไปติดแงกอยู่ในรถที่มีระบบป้องกันความปลอดภัยสูงสุดเขาจะออกมาได้ยังไงกันนะสวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง สี่คูณสี่ โจรกระจอกติดแงกอยู่ในรถเปิดเรื่องขึ้นมาจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอาร์เจนตินาซึ่งหมู่บ้านแถบนี้จะมีระบบป้องกันภัยระดับสูงที่มีทั้งรั้วเหล็กแหลมกล้องวงจรปิดสัญญาณกันขโมยที่พูดได้เลยว่าชาตินี้อาชีพขโมยขโจรต้องไม่ได้ทำมาหากินกันอย่างแน่นอนถ้ามึงจะป้องกันกันขนาดนี้ตัดภาพมาที่โจรกระจอกหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองครับมันก็ใส่เสื้อสีชมพูเดินมาเท่ๆเลยในจังหวะนี้มันก็เดินมาเจอกับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมข้างทางโอ้คันนี้มันช่างถูกโฉลกกับข้าซะเหลือเกินจากนั้นมันก็เริ่มดูลาดเลาบริเวณรอบๆแถวนี้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะต่อจากนั้นมันก็เริ่มทำการเดินไปที่รถในทันทีแล้วก็ใช้ลูกเทนนิสตบไปที่ประตูรถเข้าไปหนึ่งแมตช์ประตูรถมันก็เปิดออกมาได้อย่างง่ายดายจากนั้นมันก็ขึ้นไปนั่งบนรถเหมือนกับตัวเองเป็นเจ้าของรถซะงั้นเลยและก็ไม่รอช้าเริ่มงัดไปที่คอนโซลรถด้านหน้าเก็บทีวีใส่กระเป๋าเตรียมเอาไปขายที่ตลาดมืดแล้วก็ได้หยิบแว่นตาลองมาใส่ดูโอ้นี่มันเท่สุดๆไปเลยจากนั้นก็ลองสตาร์ทรถดูหน่อยแต่อ้าวสตาร์ทบ่ได้ซะงั้นมันก็เลยไปที่หลังรถแล้วก็ขอเยี่ยวใส่เบาะหลังสักหน่อยเพื่อความสะใจไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วเบาะเนี่ยก็เปียกโชกกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมจากนั้นมันก็กลับไปที่เบาะหน้าแล้วก็เปิดประตูเพื่อที่จะออกไปจากรถแต่อ้าวเหี้ยแล้วไงประตูเปิดไม่ออกชิบหายแล้วเวรกรรมมันก็เลยกลับไปที่เบาะหลังแล้วก็ถีบไปที่กระจกหลังรถแต่ทว่าถีบยังไงมันก็ไม่แตกโคตรจะแข็งเลยไอ้แม่ย้อยพี่แกก็พยายามเข้าไปกดปุ่มสตาร์ทรถแต่มันก็ไม่ยอมติดสักทีก็เริ่มเกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาทุบรถไปสี่ห้ารอบจากนั้นมันก็หันไปที่หลังรถแล้วก็หยิบเหล็กที่อยู่ในถุงเครื่องมือออกมาทุบกระจกไปอีกสี่ห้ารอบแต่ทุบยังไงมันก็แข็งซะเหลือเกินไม่ยอมแตกสักทีกระจกนิรภัยชั้นดีเลยทีเดียวนั่นเนี่ยจากนั้นก็หันไปที่ประตูรถแทนพี่แกก็พยายามแกะชิ้นส่วนที่ประตูรถออกทีละชิ้นทีละชิ้นแกะจนไปถึงด้านในมันก็พยายามหาทางที่จะเปิดประตูรถออกไปให้ได้แต่ก็ด้านไปพลาดโดนเหล็กแหลมบาดเข้าไปที่แขนตัวเองเต็มๆจังหวะนี้ก็ร้องโหยหวนไปอีกหนึ่งแม่จากนั้นมันก็ได้ลองฉีกพรมที่ใต้รถดูปรากฏว่ารถคันนี้มีพื้นที่หนามากๆเลยเหล็กมันน่าจะสักสิบชั้นเลยก็ว่าได้เมื่อทุกอย่างเริ่มตันมันก็เลยหยิบปืนที่พกมาด้วยออกจากกระเป๋าแล้วก็ทำการเหนี่ยวไกไปที่กระจกด้านหน้ารถปังกระสุนมันก็เด้งกลับไปโดนที่ขาของตัวเองเข้าให้โอ้ยอะไรมันจะซวยขนาดนี้กันนะมันก็เลยใช้เสื้อของตัวเองเนี่ยมาพันห้ามเลือดของตัวเองเอาไว้ไม่นานนะก็มีผู้หญิงคนนึงเดินมาส่องที่กระจกรถเพื่อที่จะทาลิปเพิ่มความแซ่บให้กับตัวเองไอ้โจรมันก็พยายามเรียกผู้หญิงคนนี้แต่เรียกยังไงเธอก็ไม่ได้ยินสักทีเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันติดฟิล์มมาอย่างดีและระบบกันเสียงที่เรียกได้ว่าเอาลำโพงมาเปิดอีกสิบตัวก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดี จากนั้นมันเริ่มคิดอะไรออกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะกดโทรไปหาเมียตัวเองสักหน่อย แต่แบตมันก็ด้านมาหมดตอนนี้อีกซะด้วยนี่สิ มันก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งไปอีกหนึ่งแมตช์เวลาก็ผ่านไปนานหลายชั่วโมงจนตกดึก ไอ้โจรคนนี้มันก็ยังออกไปจากรถไม่ได้ แผลก็เจ็บแถมร่างกายก็ยังอ่อนแออีกซะด้วย สักพักก็มีจิ้งหรีดเข้ามาร้องอยู่ภายในรถ หนวกหูซะเหลือเกินก็เลยจะขอทุบซะหน่อย แต่เดี๋ยวหยุดก่อนไม่ทุบจะดีกว่า มันกลัวตัวเองจะเหงาไม่มีเพื่อนก็เลยปล่อยจิ้งหรีดตัวนั้นไว้ซะเลย เวลาก็ผ่านไปจนถึงเช้าตื่นมาก็ปวดเนื้อปวดตัวไปซะหมด คอก็แห้งก็เลยจะดื่มน้ำสักหน่อยนะ แต่เอ๊ะ น้ำก็หมดไปแล้วนี่หว่า ดื่มทิพย์สักหน่อยจะเป็นไรไป จากนั้นมันก็ได้เอาจอทีวีไปติดคืนไว้ที่หน้ารถ จู่ๆก็มีสายเรียกเข้าโทรเข้ามาที่รถคันนี้ มันก็เลยลองรับสายดูสักหน่อย และปรากฏว่าคนที่โทรเข้ามาก็คือเจ้าของรถนั่นเองครับ เขากล่าวทักทายสวัสดีพร้อมกับบอกว่าตัวเองนั้นเป็นหมอและก็ได้แนะนำชื่อของตัวเองสัพเพเหระ หมอคนนี้ก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยโดนปล้นบ่อยมากๆเลย ทั้งหมดก็ ยี่สิบแปด ครั้งแล้ว รวมครั้งนี้ด้วยก็เป็น ยี่สิบเก้า ครั้ง ไอ้โจรเนี่ยก็บอกว่าให้ปล่อยมันไปซะ แต่หมอเจ้าของรถคันนี้เนี่ยก็พูดปั่นไอ้โจรว่าจะรีบไปไหน เรายังมีเวลาคุยด้วยกันอีกเยอะเลยนะ และหมอก็ยังได้บอกสรรพคุณของรถคันนี้อีกด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง ทั้งกระจกกันกระสุนที่ป้องกันได้อย่างดี ฟิล์มที่มืดสนิทคนข้างนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นข้างใน รวมถึงระบบเก็บเสียงที่มึงสามารถใช้เป็นห้องอัดเสียงได้เลยทีเดียวเชียว แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่กันกระสุน ซึ่งนั่นก็คือถังน้ำมันตอนนี้มันถูกบรรจุอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรเต็มถังเลย ถ้าอยากออกไปก็ลองยิงไปที่ถังนั่นดูสิ และจากนั้นหมอก็ได้ตั้งคำถามกับมันว่าแกจะทำยังไงถ้ารู้ว่าลูกของตัวเองนั้นเป็นขโมย ไอ้โจรเนี่ยมันก็ตอบว่าไม่รู้เว้ย กูหิวน้ำคอแห้งจะตายอยู่แล้ว กูอยากกินน้ำโว้ย แล้วมันเนี่ยก็ขู่หมอว่าถ้ามันออกไปได้นะ กูจะไปฆ่ามึงให้ได้เลยไอ้หมอนี่ จากนั้นหมอมันก็ได้ตัดสายไป ไม่นานนักแอร์ภายในรถมันก็ถูกเปิดขึ้น ไอ้โจรก็เหมือนจะดีใจที่กูไม่ต้องร้อนอีกต่อไปแล้วโว้ย แต่ที่ไหนได้แอร์มันก็ถูกลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆ จนมันเนี่ยก็หนาวเอามากๆเลย มันก็เลยหาอะไรมาปิดรูแอร์เอาไว้ทุกช่องทางกันไม่ให้มีลมออกมา นอนหนาวไปสักพักเนี่ยแอร์ก็ถูกปิดไปพร้อมกับมีสายโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้ง หมอเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาถามคำถามเดิมไปกับมัน แกจะทำยังไงถ้าจับได้ว่าลูกชายของแกเป็นขี้ขโมย ไอ้โจรเนี่ยมันก็บอกว่ามันจะดึงหูแล้วก็พาไปหาตำรวจซะ จากนั้นหมอก็ได้เล่าประสบการณ์การโดนขโมยปล้นให้มันฟังซะยาวเลย แต่ไอ้โจรเนี่ยก็ไม่อยากฟังสักเท่าไหร่นัก มันอยากจะออกไปจนใจจะขาดแล้ว สักพักสายก็ถูกตัดไป ต่อจากนั้นก็มีรถตำรวจขับมาจอดแถวนั้นพอดี ก็มีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยเดินลงมาสำรวจบริเวณรถคันนี้ แล้วก็ได้แจกใบสั่งไปอีกหนึ่งใบ ไอ้โจรที่อยู่ข้างในเนี่ยก็พยายามเรียกขอให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยมันหน่อย แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรจากภายในรถคันนี้สักคน และตำรวจคนนั้นก็เดินจากไปอย่างเลือดเย็น จนเวลาก็ผ่านไป จู่ๆก็มีฝนตกโปรยปลายลงมา ไอ้โจรที่นอนหิวน้ำอยู่ในรถเนี่ยก็ได้แต่มองดูน้ำที่ไหลผ่านทางกระจก สักพักก็มีสายจากหมอเข้ามาอีกครั้ง ไอ้โจรมันก็บ่นว่าหิวน้ำใจจะขาดอยู่แล้ว หมอก็เลยบอกว่าบอกชื่อกับเลขประชาชนมาก่อน เดี๋ยวฉันจะบอกว่าน้ำอยู่ตรงไหน ไอ้โจรเนี่ยมันก็ยอมบอกไปอย่างว่าง่าย จากนั้นหมอก็ได้บอกตำแหน่งของน้ำว่ามันอยู่ตรงประตูหลังรถ ลองไปแงะดูสิ และหมอก็ได้ตัดสายไป จากนั้นไอ้โจรด้วยความหิวกระหายก็พุ่งไปที่ประตูด้านหลังรีบแงะในทันทีก็ไปเจอเข้ากับสายยางกับมีน้ำอะไรบางอย่างพุ่งออกมามันก็รีบเอาใส่ในขวดแล้วก็รีบดื่มในทันทีน้ำอะไรก็ไม่รู้สีฟ้าๆแต่ด้วยความกระหายก็ขอกินไปก่อนละกันจนเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆร่างกายของมันก็เริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆหิวข้าวก็หิวไม่มีอะไรให้กินเลยจนมันต้องเอาสมุดคู่มือภายในรถมาฉีกกินเพื่อประทังชีวิตของตัวเองไปก่อนมันก็เริ่มท้อแท้สิ้นหวังขึ้นมาไม่น่าทำแบบนี้เลยอยู่บ้านกับเมียตั้งแต่แรกก็ดีแล้วไอ้แม่ย้อยจากนั้นมันก็เอาของที่พกมาเนี่ยมาเรียงกันเป็นแถวๆนี่กะจะเปิดเป็นร้านมือสองเลยหรือว่ายังไงกันเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องกินจีของตัวเองเพื่อดับความกระหายซะนี่ไงไม่นานนักก็มีโจรอีกคนเข้ามางัดเพื่อที่จะขโมยรถคันนี้ไปไอ้ที่รออยู่ข้างในเนี่ยก็เกิดมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งมามึงงัดเข้ามาให้ได้นะพี่รออยู่ไอ้น้องแต่ไม่นานนักเนี่ยก็มีพวกชาวบ้านมาเห็นเข้าพอดีพวกเขาก็มาช่วยกันจับไอ้โจรหนุ่มคนนี้ไปโถเอ้ยความหวังของกูก็หมดสิ้นไปในทันทีในคืนนั้นมันก็เกือบจะกินจิ้งหรีดตัวนั้นไปแต่ก็คิดไปคิดมากูปล่อยไว้ดีกว่าเวลาก็ผ่านไปจนถึงเช้ามันก็ยังรอคอยความหวังที่จะได้ออกไปไม่นานนักหมอก็ได้โทรเข้ามาและบอกว่าในรถฉันเนี่ยมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ที่หลังเบรกไอ้โจรก็ไม่รอช้ารีบไปเอามากินในทันทีโอ้อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้กันเชียวต่อจากนั้นมันก็พยายามทุบประตูอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันก็ตั้งใจทุบจนรถมันมีรูเล็กๆให้เรียกคนข้างนอกได้มันก็พยายามส่งเสียงเรียกแต่ก็ไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นักมันก็เลยไม่มีใครได้ยินจากนั้นหมอก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้งและบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอลูกกับเมียของนายมันนะหมอก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับเมียของมันได้ฟังและก็ยังได้ให้เงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อให้เธอเนี่ยได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีอีกสักด้วยเมื่อพี่โจรได้ฟังก็ต้องถึงกับร้องไห้น้ำตาซึมขึ้นมาในทันทีตกดึกมามันก็ได้ปล่อยจิ้งหรีดเพื่อนสนิทคู่ใจออกไปทางรูเล็กๆและหลังจากนั้นก็ได้ลองไปกดปุ่มสตาร์ทรถดูอีกสักครั้งกดไปกดมารถมันก็ติดขึ้นมาซะเองนี่ไงแต่ทว่ามันก็ใส่เกียร์เดินหน้าไปไม่ได้ไอ้โจรก็เลยตัดสินใจใส่เกียร์ถอยหลังพุ่งชนเสาไฟฟ้าเข้าไปเต็มๆซึ่งนั่นมันก็ทำให้กระจกหลังรถหลุดออกมาไอ้โจรเนี่ยมันก็เลยรีบปีนหนีออกมาในทันทีจากนั้นมันก็เดินตรงไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินเข้าไปกินน้ำกับเบอร์เกอร์ในร้านมินิมาร์ทกินฟรีไม่ยอมจ่ายเงินซะด้วยรปภก็ได้เดินเข้ามาถามแต่พี่แกก็ไม่สนใจจกปืนยิงเข้าไปที่รปภหนึ่งแมตช์แล้วก็กินต่ออย่างสบายใจแต่จู่ๆพี่แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาภายในรถและพบว่าไอ้แม่ย้อยเอ้ยนี่กูฝันไปเองเหรอครับเนี่ยมันก็เลยตัดสินใจที่จะปิดชีวิตของตัวเองซะงั้นแต่หมอก็โทรเข้ามาซะก่อนไอ้โจรเนี่ยมันก็บอกว่าอยากจะออกไปแล้วมันจะฆ่าตัวตายแล้วนะมันก็เลยตัดสินใจที่จะเหนี่ยวไกใส่ตัวเองแต่กระสุนก็มาขัดลำกล้องก่อนซะงั้นจากนั้นหมอก็โผล่มาที่หน้ารถในทันทีมองมานี่สิไอ้หนุ่มจากนั้นหมอก็ได้ขึ้นมานั่งบนรถกับไอ้โจรกระจอกแล้วก็ได้หยิบกัญชาให้มันเป็นหนึ่งมวนก่อนที่จะมีสายโทรเข้ามาหาหมอหมอก็ได้รับโทรศัพท์ไอ้โจรเนี่ยมันก็ได้ใช้จังหวะที่เผลอยิงปืนเข้าไปที่หมอแต่มันก็ไม่โดนแค่โดนเฉียดเฉียดหน้านั่นแหละและจากนั้นมันก็ได้เปิดประตูรถแล้วก็คลานหนีออกไป แรงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเช่นกันมันก็พยายามเรียกขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่บ้านแถวนั้นแต่หมอเนี่ยก็วิ่งเข้ามาจับไอ้โจรคนนี้ไว้ได้ทันกะจะลากขึ้นไปขังไว้ในรถอีกสักรอบแต่สายตรวจแถวนั้นก็มาเห็นเข้าพอดีตำรวจก็ได้พยายามบอกให้หมอเนี่ยวางปืนลงก่อนคุยกันดีๆซะก่อนแต่หมอก็ไม่ยอมตำรวจก็เลยคิดว่าหมอเนี่ยเป็นโจรไปซะงั้นเวลาก็ผ่านไปกำลังเสริมก็มากันเต็มถนนไปหมดชาวบ้านแถวนั้นก็แห่กันเข้ามามุงดูนักข่าวก็รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องตำรวจก็ได้ให้นักเจรจามืออาชีพเข้ามาพูดไกลเกลี่ยกับหมอว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยหมอมันก็ได้บอกว่าผมโดนปล้นมาทั้งชีวิตต้องเจออะไรแบบนี้มาตลอดเวลาพวกมันก็คือขยะสังคมหมอก็ได้พูดระบายทุกอย่างออกไปก่อนที่นักเจรจาจะกล่อมให้หมอยอมปล่อยตัวไอ้โจรคนนั้นไปแล้วหมอก็กลับเข้าไปในรถพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ที่นับถอยหลังออกมาเมื่อทุกคนที่อยู่แถวนั้นได้เห็นก็รีบวิ่งหนีกันในทันทีพอเวลานับถอยหลังเสร็จรถของหมอก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นมาในทันทีตุ้มระเบิดเป็นโกโก้คันไอ้โจรก็ถูกจับขึ้นรถไปแล้วก็ถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมาและหนังก็ได้ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม